วันตรุษจีนเนี่ยเป็นธรรมเนียมที่เราจะมาทำความสะอาดบ้านเรือนของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ เราจะมาทำความสะอาดการเมืองไทยที่มันสกปรกแล้วก็เละเทะจากเลือกสวที่มองจากดาวอังคารก็เห็นว่ามีการหัวมโหฬารจนบัดนี้กกต.ก็ยังไม่ได้ฟ้อง แล้วก็มาซ้ำหนักในเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมา เป็นการเลือกตั้งที่สกปรกที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนับจากปี 2500 เป็นต้นมา นอกจากสกปรกเละเทะการจัดการนั้นทำได้สกปรกแล้วก็ไม่เป็นระบบ มีบัตรเขย่ง มีการทำคะแนนที่ยาวนาน เรายังไม่สามารถทราบได้ว่าผลการเลือกตั้งที่แท้จริงเป็นอย่างไร แต่ทางซีกข้างพรรคการเมืองที่เขาได้เสียงข้างมากก็ไปจัดรัฐบาลกันแล้ว ทั้งที่ผลการเลือกตั้งมีปัญหา เท่าที่ทราบขณะนี้มีกรณีที่ไม่ปกติเข้ามาร้องเรียนที่กกต.ถึง 5,000 คดี นี่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ การนับคะแนนที่ไม่เรียบร้อย คะแนนบัตรเขย่ง มีปัญหาเรื่องการซื้อเสียงทั่วราชอาณาจักร กกต.จับไม่ได้เลยแม้แต่รายเดียว มันจึงเป็นการเลือกตั้งที่เละเทะที่สุดในประวัติศาสตร์ ต้องขอขอบคุณทนายอั๋นและก็น้องทั้งสองคนที่วันนี้ได้มายื่นเรื่องเพื่อที่จะให้ทางสวเนี่ยใช้กลไกวุฒิสมาชิกในการรวบรวมชื่อ 1 ใน 10 คือ 20 ราย เพื่อที่จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าการเลือกตั้งนี้ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ มีปัญหาในเรื่องของการนับคะแนนมากมายที่มันไม่ตรงกัน ยอดของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกับยอดของคะแนนที่ผู้ได้รับ คะแนนผู้ได้รับสูงกว่าผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นไปได้อย่างไร นั่นก็คือการเติมบัตรเข้าไป แล้วในกรณีที่ผู้ที่หนักหนาสาหัสที่สุดก็คือกรณีบาร์โค้ด กรณีบาร์โค้ดนั้นเนี่ย ถ้าทำเพื่อที่จะรักษาความถูกต้องตรวจสอบว่าเป็นบัตรปลอมหรือไม่ เขาจะไม่ทำ1 ต่อ 1 เขาจะทำเป็นเล่มบาร์โค้ด1ชุดต่อ1เล่ม20ใบ เลขท้ายที่อยู่ในบัตรที่เรากานั้นจะ สแกนออกมาจะตรงกัน20ใบแปลว่ามาจากเล่มนี้ มันก็ตรวจสอบได้แล้วว่าบัตรไม่ปลอมแต่การทำบาร์โค้ดให้ไปตรง1ต่อ1มันจะทราบทันทีว่า คนที่กานั้นเนี่ยเขา เลือกใครซึ่งอันนี้ มันเป็นความลับของตัวผู้เลือก เป็นสิทธิโดยเฉพาะ ไม่มีผู้ใดที่ควรจะรู้ว่าเราเลือกใคร และขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 83 และ 85 ให้การเลือกตั้งต้องเป็นลับ และขัดกับหลัก ปฏิญญาสิทธิมนุษยชน ข้อ 20 วงเล็บ 3 การเลือกตั้งจะต้องเป็นความลับเฉพาะผู้ที่ใช้สิทธิ์เลือกเท่านั้น ผิดทั้งหลักสากลผิดทั้งรัฐธรรมนูญ นี่คือปัญหาว่าทำไมเราจึงปล่อยให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย มันดำเนินต่อไปการนับคะแนนเป็นต่อไปไม่ได้เพราะ ตราบใดที่ บาร์โค้ดมันยังปรากฏอยู่ที่ในบัตรเลือกของเรา เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า ใครที่จะไปสแกนไอ้บัตรเลือกตั้งของเราแล้วไปตรวจกับต้นฉบับซึ่งเก็บอยู่ที่เดียวกัน ตามระเบียบของกกต. ข้อ 183 บอกว่า หีบบัตรและต้นขั้วบัตรเก็บอยู่ที่เดียวกัน แล้วมันจะไม่เจอกันได้อย่างไร แล้วเมื่อเจอกันแล้วหายนะจะเกิดตรงไหนเกิดตรงที่ว่า เมื่อมีคนเข้าถึงว่าเราเลือกใคร มันอาจจะมีใครบางคนที่เดินไปเคาะประตูบ้านเราแล้วบอกว่ารู้นะ ว่าคุณทำอะไรอยู่คุณเลือกใคร ถ้าชีวิตอยากจะปกติคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้ พฤติกรรมการเลือกตั้งของคนจะเปลี่ยนไปหมดเพราะฉะนั้นบัตรเลือกตั้งชุดนี้มันจึงเป็นอันตรายที่สุดข้อเรียกร้องถึงที่สุดก็คือเราต้องการให้การเลือกตั้งครั้งนี้มันไม่เป็นความลับ มันต้องกลายเป็นโมฆะ และทำลายบัตรเลือกตั้งชุดนี้ไม่ให้เหลือซาก เพราะทุกวันนี้คนที่เลือกตั้งไปแล้วกำลังอกสั่นขวัญแขวนว่า สิ่งที่เขาทำไปแล้วมีคนรับรู้มันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของเขาอย่างไรนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆที่การเลือกตั้งครั้งนี้มันเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ได้สะท้อนเจตจำนงของประชาชนและ เอกสิทธิ์ของประชาชนถูกทำลายไปการที่ทนายอั๋นได้มายื่นเรื่อง ให้ทางสวรวบรวมรายชื่อกันเพื่อที่จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าการเลือกตั้งนี้ชอบหรือไม่และผู้จัดการเลือกตั้งคือกกต.สามารถจัดการเลือกตั้งได้บริสุทธิ์ เที่ยงธรรมโปร่งใส หรือไม่ นี่คือสิ่งที่เราจะดำเนินการนะคะก็ ยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับประชาชนคนไทยทั้งประเทศในการที่จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย มันได้ถูกพิสูจน์แล้วว่ามันไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมไม่โปร่งใสถ้าเป็นเช่นนั้นเราขออำนาจของศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยแล้วเมื่อมันเป็นเช่นนั้นการเลือกตั้งจะไม่สามารถดำเนินต่อไปได้และผลการเลือกตั้งก็จะไม่สามารถนำมาใช้ได้และบัตรที่เรากาไปทั้งหมดนั้น มันควรจะถูกทำลายไปทั้งหมดเพื่อมิให้มีใครมาสร้างความหวาดกลัวต่อผู้ที่ ไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง